หนึ่งที่ดินและบ้านสวัสดีค่ะ วันนี้เรามีสวนทุเรียนจังหวัดจันทบุรีมาฝากไว้ให้ชมอีกหนึ่งแปลงค่ะ เป็นทุเรียนเล็กนะคะ อายุต้นเข้าปีที่ 2 เนื้อที่ทั้งหมด 1 ไร่ 3 งานค่ะ เจ้าของขายยกแปลงในราคา 1,950,000 บาทค่ะ มีทุเรียนทั้งหมด 63 โคกนะคะ โดย 1 โคกเราปลูกที่ 2 ต้นคู่ มีสระมาตรฐานขนาดใหญ่ น้ำใช้มีทั้งปีค่ะ พร้อมกับบ่อบาดาลน้ำลึกหลักแสนจำนวน 1 ลูก ไฟฟ้า 15 แอมป์ค่ะ ติดถนนหน้ากว้าง 100 เมตร ถนนเข้าสู่แปลงหน้ากว้าง 8 เมตรค่ะ รูปแปลงที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยเลยนะคะ โดยห่างจากอำเภอมะขามประมาณ 3 กิโลเมตร อยู่ใกล้กับ ตชด.มะขาม ห่างจากถนน4เลนสายจันทบุรีสระแก้วประมาณ 1 กิโลเมตร สนใจนะคะ โทรสอบถามหรือว่าจะนัดชมก่อนได้ที่เบอร์ 0918194129 1 นะคะ